กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับนาเดอหรือว่าเสียเดอของเฮาครับ FC เนาะผู้เพิ่นฝันดีครับ งวดนี้สิเอาจ้าๆเลยครับว่าซั่น ฝันเลข3ตัวครับฝันว่าขับรถมอไซค์ล้มครับ ไปเที่ยวงานวัดล้มอยู่หน้าวัดเลยครับ มีผู้เฒ่าหัวขาวครับมาโจมรถขึ้นซอยครับ เลขสิออกในทะเบียนรถว่าซั่นครับจังนั้นก็ต้องออกแท้ๆว่าซั่นนี่รถคันนี้ครับนี่ บ่เคยขับจักเทื่อเพิ่นว่าครับนี่มันเพแล้วครับจนเป็นหม่องตากเสื้อผ้าครับ FC ทะเบียน3ตัวจะๆครับสิเป็นตัวไหนครับเดี๋ยวสิพามาถามนาเด้อครับที่นั่งท่าอยู่นี่แหละครับไปรับชมกันครับ สวัสดีครับนาเด้อครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะนาเดอสวัสดีค่ะ
ับ นาเด้อฝันแม่นครับหรือว่าเสียเด้อเนาะครับเนาะถือลอตเตอรี่ครับจนซาครับ งวดนี้ฝันดีอีกที่บ่ครับนาเด้อ
ว่าก็ฝันอยู่นั่นแหละ
ฝันแนวไหนอีกครับเว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับ
ฝันว่าไอ้ขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปเที่ยวงานเนี่ย
ครับ
เที่ยวงานในวัดมันผัดไปเสือกแสลกล้มบัดนี้
ครับ
บัดนี้ก็เลือดผัดเต็มหน้ามีผู้เฒ่ามาโจมรถขึ้นบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ ครับรถแสดงลมอยู่ในไซครับนี่
ออกไปเที่ยวงานวัดนี่ครับ
ไปเที่ยวงานวัด
นี่
ครับ ไปล่มเลย
ในความฝัน
ในความฝันนี่ล่ะ
ครับ
บัดนี้มันแสลกล้มก็ มีคนมันไอ้เลือดมันก็ออกนี่นะ
ครับ
ก็หัวแตกอิหยังละ
อืม
เลือดไหลลงมา
ครับ
ก็มีผู้เฒ่ามาโจมรถขึ้น
ครับ
วันนี้เพิ่นมาจับทะเบียนรถมันสิออกแท้บ่ล่ะอันนั้นมันสิออกเลขตัวนี้ตัวเพิ่นว่า ก็เลยถามเพิ่นว่าสิออกแท้บ่ล่ะ ก็ว่านะ
ครับ
เพิ่นก็ว่า ก็มันก็บ่แน่ดอกแล้วว่า ก็เสี่ยงเบิ่งก็ได้แล้วว่า
ครับ ผู้เฒ่านั่น
แม่น
หูจักกันอยู่บ่ครับผู้เฒ่านี่
บ่ฮู้จักหรอก
โอ้ครับบ่หูจักกันเนาะ
ก็คนมัน มางานนำกันนี่ล่ะคือประเภทมาเที่ยวงานนำกันเพิ่นพ่อนะ
ครับ ครับ
พ่อพอดีเพิ่นก็เลยจับขึ้น เพิ่นมาจับเบิ่งทะเบียนรถ นี่นะ
ล่มอยู่ในวัดเลยบ่ครับ หรือทางนอกวัด
แม่นทางเข้าวัด
บ่ทางเข้าอ๋อทางเข้าวัดเนาะ
มีผู้เฒ่ามาโจมแล้วก็
อาจสิเป็น
จี้ใส่ทะเบียนรถ
แม่นเพิ่นก็มาจับทะเบียนรถ เพิ่นว่าโอ๊ยเลขสิออกในทะเบียนรถนี่แหล้วเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
แม่น
แต่ผู้เฒ่านั่นรู้จักกันบ่
บ่ฮู้จัก
บ่รู้จัก
คือคนมาเที่ยวงานนำกันนี่ล่ะกับเพิ่นพ่อพอดีนะ
เนาะคนมาเที่ยวงาน ครับครับครับ
เพิ่นก็เลยมาโจมขึ้นเพิ่นก็ใจดีอยู่นะเถาะ
โอ้ย ครับ แนวนี้ก็น่าสิมาทะเบียนรถแล้วครับ ทะเบียนตัวไหนล่ะครับอัน
ทะเบียนก็
น่ะเด้อ
นี่ก็861แหละเนาะ
861
แม่น
อืม
861
ครับใช้รถจอดอยู่ไสเดี๋ยวนี้
นี่เราก็จอดอยู่นี่แล้ว
คันนี้เนาะ
คันนี้แหละครับ
ครับครับเดี๋ยวสิให้ FC เบิ่งป้าถูกคือตากผ้าเต็มเลยล่ะครับน่ะเด้อ
โอ้ยอันนี้มันก็อันนั้นนะ
มันห้างแล้วบ่
คือว่ามันอาจสิห้างแล้วมันก็ต้องมีบ่มีหยังว่างๆนะบ่มีสั้นมีหยังแถวนี้
ครับ
ก็เลยเอา เสื้อผ้าพาดไปหั่นก่อน
ครับ อืม ครับ เลือดอาบเลย
แม่น
โอ้ครับ สิได้โชคแล้วสั่นเนาะครับนาเด้อเนาะ
ก็
เอา
นั่นละก็ว่าเพิ่นให้โชคละ
ครับฝันจังได๋อีกครับบาดนี้
มันก็ <laughs> คืนหนึ่งมันก็ฝันได้ซ้ำนั่นล่ะเนาะ
โอ้ฝันคืนเดียวได้ซ้ำนี่เนาะบ่ได้ฝันหลายเรื่องเนาะ
เออ เออ บ่ได้ก็รับไปเลยบัดนี้มันก็สะเดือดขึ้นมาเช้าก็ว่าเออฝันจังได๋เนาะว่าซั่น
นับเลย ครับ
ก็เลยมาคิดเบิ่ง ก็นี่ล่ะได้มาเว้าสู่ฟังนี่แหละ
โอ้ครับเอาแนวทางเนาะครับเนาะ
แม่นๆ
งวดวันที่1ธันวาคมพศ2567ครับกับเสียเด้อของเฮาครับเสียใหญ่ใจสปอร์ตตัวครับผู้เพิ่นบ่แพงตัวเลขครับแนวทางดีๆครับ861เนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับนาเด้อครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะนาเด้อขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวสิให้ซองเบิ่งตัวเลขเด้อครับเด้อนาเด้อครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตจักหน่อยครับ FC นี่ครับรถอันนี้ละยี่ห้อหยัง Honda ครับนี่
มันด้านใน
Honda ในบ่ครับ นี่ครับแคปหน้าจอไปเลยครับ861 861ให้ตัดตินเด้อครับเด้อ FC ตัดเลนเอาครับงวดวันที่1ธันวาคมพศ2567ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมโลทงนำเด้อครับยานเพิ่งไปไสครับ FC ยานเพิ่งไปไสครับมื้อนี้บ่าวแอมโลทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมโลทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราตรงนี้ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม สาธุสาธุ
ครับ